สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วอยู่ผมขอแนะนำที่นี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือนี่โคตรจะถูก และยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทางร้านได้มีแพ็คโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ หก คูปองในราคาเพียง สิบแปด บาทเท่านั้น คุ้มขนาดนี้จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปเติมเลยที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel เพื่อที่เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
เคยมีใครบางคนพูดเอาไว้ว่า ตัวข้านั้นคือกระสอบทรายประจำโลก One Punch Man และในวันนี้ข้าก็ได้พิสูจน์ตัวตนให้ทุกคนดูแล้วว่าข้าไม่ใช่กระสอบทรายเว้ย เออตอนนี้ข้ามีพลังเก้าล้านในวันแรกของการที่ข้าเข้ามาให้พวกเจ้าสุ่มยังไงล่ะ <laughs> โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เราจะมารีวิว ไอ ดี ของพี่ณภัทรกันแต่ซึ่งเราจะมารีวิวเจ้าตัวละคร Genos ยู อาร์ บวกนั่นเองนะครับตบมือ อ่ะก็ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็วันนี้เป็นวันแรกของ Genos ยู อาร์ ที่เพิ่งเข้ามานะคือต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีการปั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากสุ่มคลิปแรกเสร็จนะครับคือคลิปแรกผมสุ่มตอนตีสี่เนาะซึ่งคลิปน่าจะลงช่วงประมาณสายๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไปนอนนะครับตอนนี้ก็เพิ่งตื่นมาก็เลยตื่นมาอัดคลิปนี้ต่อนะครับ <laughs> เออซึ่งก็ใช้เวลาปั้น Genos ในวันแรกเนี่ยประมาณสองชั่วโมงนะครับก็ได้พลังมาเก้าล้าน เลเวลเจ็ดสิบเก้านะคิดว่าในวันแรกเนี่ยน่าจะปั้นได้แค่นี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ตอนเนี้ยเป็น part สิบสองด้วยนะครับเออ แล้วก็ที่สำคัญ part สิบสองไม่ใช่ประเด็นนี่เราขาดอีกแค่หนึ่งลูกแก้วเพื่อที่จะทำขึ้น part สิบสามนะครับเออและที่สำคัญไปอีกอันนึงคืออัตราการเติบโตหรือว่า awake ขั้นสามโอ้โหคือบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับเออ คือ awake สามนี่คือไปสุดจัดเลยนะครับซึ่งมันต้องใช้หิน awake เนี่ยทั้งหมดเก้าก้อนนะครับแล้วเราก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเติบโต หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยนะยกเว้น speed ละหนึ่งร้อยสิบห้าซึ่งก็คือเยอะมากๆนะครับตรงนี้ แล้วก็ขาดลูกแก้วอีกหนึ่งลูกนะครับใครที่ดูมาถึงคลิปนี้ตอนนี้เวลานี้เนี่ยใครอยากเห็นพี่ณภัทรจัด Genos ยู อาร์ บวก part สิบสามให้ทุกคนดูเนี่ย ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ขอเท่าไหร่ดีวะห้าสิบไลค์ถึงไหมโอ้ไม่ถึงป่าวะอ่ะสักห้าสิบไลค์แล้วกันเผื่อเผื่อถึงเผื่อถึงนะเผื่อถึงนะพอดีว่าไม่ได้ลงคลิปนานนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ เออใครอยากเห็นคอมเมนต์มาแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ part สิบสามเดี๋ยวมีให้เห็นนะวันนี้อ่ะ แต่ก็ก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันในรูปแบบของ part สิบสอง Awaken สามก่อนนะครับก็ เริ่มที่คุณสมบัติเลยไหมพลังโจมตีของ Genos ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า เอ้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบหกหน่วยเออ คือบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยในโซนเซิร์ฟเจ็ดร้อยเนี่ยน่าจะยังไม่มีใครที่มีตัวละครพลังโจมตีแตะหนึ่งล้านแต่พี่ณภัทรคือล่อไปหนึ่งล้านคนแรกแล้วไม่ใช่หนึ่งล้านด้วยหนึ่งล้านหนึ่งแสนด้วยเออ <laughs> โอ้โห คือบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับสำหรับ Genos ยู อาร์ บวกตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไอเทมเฉพาะก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ก็ไอเทมเฉพาะเสื้อคอสูงแขนกุดนะครับ ก็คือเสื้ออาวุธเฉพาะของเจนอสเนาะก็สองดาวนะครับ คิดว่ารอเข้าพี่นภัสน่าจะจัดสามดาวอยู่นะ คงจะไม่ถึงสี่ดาวหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงก่อนนะ ส่วนตราเฉพาะตอนนี้คือห้าดาวนะครับ ยังอัพต่อไม่ได้นะ เพราะว่าตราหมดนะครับ ก็อยู่ที่ห้าดาวก่อนเนาะ ส่วนอุปกรณ์เฉพาะเออไม่ใช่อุปกรณ์เฉพาะไอเทมสวมใส่พูดอย่างนี้ถึงจะถูกเนาะก็เป็นของแดงโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามอันนะครับ แล้วก็ส่วนกางเกงเนี่ยคือยังไม่มีนะครับก็ใส่เป็นโจมตีโจมตีหน่วยไปก่อนเนาะ ต่อมาเป็นการ์ด buff นะครับ ใส่การ์ด buff ฮีโร่ตัวนี้คือยังไม่มีโบนัสต่อสู้นะครับก็เป็นโจมตีไปสองดาวแล้วแล้วก็มีนี่การ์ด buff เทคนิคนะครับ อัตรา critical สองแถวโอ้โหสวยๆนะเหลือรีเพิ่มอีกนิดนึงนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่เลย การ์ด buff ระดับ S โอ้โห ผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่คือแบบสุดยอด ultra rare และความโหด ความแรงความอันตรายนะครับ เพิ่ม damage critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้คือยังอัพไม่เต็มนะถ้าเกิดเต็มก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนอัตรา damage เนี่ยสองแถวนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ ซึ่งก็ต้องรอรีเพิ่มอีกหนึ่งแถวนะครับ เออ คือบอกเลยว่ามาวันแรกนี่คือได้ขนาดนี้คือสุดมากๆเลยนะสำหรับ Genos ยู อาร์ บวกเนาะ แล้วก็ตรงพิเศษนี่คือก็ยังฝึกต่อไม่ครบนะ เพิ่งอยู่ขั้นหนึ่งขั้นสองเองนะครับ ก็คือต้องใช้เวลา เอ่อ สัก สักหน่อยนะคิดว่าในวันนี้เนี่ยน่าจะหาเพิ่มได้อีกนิดนึงพลังนะครับ แล้วก็สักครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยก็ได้แตะถึงสิบล้านได้แล้ว เนาะสำหรับ Genos ยู อาร์ บวกนะครับอ่ะ เอาเป็นคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองรีวิวพลัง Genos ยู อาร์ บวกกันหน่อยไหมไปลองรีวิวกันแบบทีมที่แรงที่สุดก็แล้วกันนะ เออเดี๋ยวไปดูพาทุกคนไปดูทีมที่แรงที่สุด แล้วก็ทีมที่ดีที่สุดสักหน่อยละกันนะครับ ทุกคนอยากดูแบบไหนกันก่อน อยากดูแบบแรงสุดหรือว่าดีสุดดี ถ้าเกิดเป็นดีสุดณตอนนี้ของทีมพี่ณภัทรนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นี่ อันนี้คือเป็นทีมที่ดีที่สุดของที่ผมคิดว่าณตอนนี้ดีที่สุดจะเป็นแบบนี้นะสำหรับคนที่มีเอ่อเกียโรไม่ใช่เกียโรมีคิงนะครับเออส่วนยุงนี่คือถามว่าใส่แทนได้ไหมพี่คนที่มี อืมส่วนตัวผมมองว่าใส่แทนได้นะครับ แต่ว่ายุงมันโดนเจนอสถ้าเกิดเจอเจนอสกันเองเนี่ยเตะทีเดียวนั่นคือลูกยุงกับยุงที่หายไปเลยนะครับ คือมันแทบไม่มีประโยชน์ใน meta นี้แล้วนะครับ คือใส่เป็นคิงเนี่ยมันมีความคุ้มกว่าคือเอากระหน่ำให้กับเจนอสไปเตะแล้วก็ อ่าให้เลือดมานิดนึงนะเผื่อจะยื้อชีวิตช่วยเพื่อนได้นะครับ แล้วก็มีโกเกสึนะครับเป็นตัวยืนให้โล่นะ ซึ่งตัวนี้คืออ่า passive หนึ่งนะครับ จริงๆควรขึ้น passive สองนะแต่ว่าตรงนี้คือ พี่ณภัทรยังไม่มีหินนะครับ ก็เดี๋ยวรอหินพัฒนาปีศาจได้ก่อนก็จะทำขึ้น passive สองตามๆกันมาเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองรีวิวทีมที่ดีที่สุดให้คนดูก่อนก็แล้วกันนะ ส่วนแรงที่สุดเดี๋ยวเราไปรีวิวกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะ คือบอกเลยว่าเตะไปทีนึงนี่คือแบบอุ้ยไม่ spoil ดีกว่า เออคือคือผมลองผมลอง test มาแล้วนะครับ ก็ เออเกือบเกือบสี่พันล้าน พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือผมลอง test มาตอนที่เจนอสพลังแปดล้าน เตะไป สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ล้านได้มั้งผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าคือเกือบเกือบแตะสี่พันนะ เออแต่เดี๋ยวขอเวลาปั้นนิดนึงนะให้มันแตะให้มันเตะถึงสี่พันล้าน มา เดี๋ยวเราไปลอง test กันในลานประลองสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ พลังเราไม่ค่อยห่างเท่าไหร่นะ พลังแค่สี่สิบเอ็ดล้านกับสิบสามล้านนะครับเออไม่ห่างเลย โอเคนะครับ ตรงนี้เออเหมือนเพชรจะไม่พอใช่ไหมอ่ะเพชรไม่พอจริงด้วยอ่าผมผมว่าไปตีในเอ่ออันดับก็ได้ <coughs> คนนี้เอ่อเวียนโอเค เปิดทีมเต็มเอาไว้อยู่นะครับ ถือว่าโชคดีเลย มีรูนอมตะด้วยมา ลองเลยละกันนะคนเวียดนามคนนี้นะ มาขออนุญาตเอ่อเปิด slow เล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันเร็วเกินไปแล้วก็เปิดแอนิเมชันด้วยไปคูณสอง มาจังหวะนี้โซนิกทีมเราเปิดไปก่อนนะครับแล้วมาแล้วค่ายกลสังหารปาดแป้เข้าไปหนึ่งทีสองล้านเก้าแสน damage buff speed ไปนะครับ แล้วตามมาต่อด้วย King Engine นะตัวนี้คือ buff มาแล้วคือทำไมมันไล่โจมตีตัวเดียววะ เฮ้ยมันทำไมมันไล่โจมตีตัวเดียว <laughs> แล้วจังหวะนี้ครับโดนเกียโรเกียโรแปะมาเมื่อกี้น่าจะติดต้านทานนะครับคิงไล่คนเดียวนะ <laughs> แล้วมาแล้วจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บเตะเอาไปโป้งฮะเดี๋ยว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 ทำไมแอนิเมชันไม่ออกฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้หนึ่งพันล้านปะเดี๋ยวนะคนดูทำไมแอนิเมชันไม่ออกวะ มันไม่มีแอนิเมชันเหรอ ยู อาร์ บวกไม่มีเหรอ โอ้ยอะไรอะโอ้โหเมื่อกี้นะเนี่ยตัวนี้ก็คือมีนะ เอา ยู อาร์ บวกไม่มีโอ้โหไม่มีแอนิเมชันตายแล้ว โอ้โหสุ่มมาตั้งแพงไม่มีแอนิเมชันเฉย เมื่อกี้นี่คือน่าจะเตะไป หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะผมมองไม่ทันนะผมขออนุญาตข้ามข้ามแล้วก็ดูใหม่ละกันนะเมื่อกี้มัวแต่กำลังจะแซวมันนะครับ เออกำลังจะมองกำลังจะดูเลยนะครับว่ามันมีท่าหรือเปล่าโอ้โหไม่ขึ้นเฉยนะครับเออหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านน่าจะชัดเจนแล้วแหละเมื่อกี้เตะไปพันแปดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง test ใหม่ก่อนนะเมื่อกี้มัวแต่ตกใจอยู่ มาเข้าสู่เกมอ่านี่โอเครอบนี้คิงโดนล็อกเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้มันไม่โดนล็อกนะก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงไล่ได้ เปิดไปก่อนนะค่ายกลสังหารนะตรงนี้ปาดเข้าไป แล้วมาครับคิง buff ขึ้นป้ายครับเจ้านี้คิงเอนจินเมื่อกี้ติดต้านทานนี่คือหล่อเท่เลยนะ มาครับจังหวะนี้เตะฟาดฟันเป้ง สองพันหนึ่งร้อย ล้านโอ้โห คือคือแรงกว่า แรงกว่ารอบแรกอีกนะครับจังหวะนี้แล้วจาโร่ปล่อยหมัดไปครับปั้ง สี่สิบหกล้านนะ คือบอกเลยว่าไม่ต้องเล่นนะครับนี่คือคอเกียโรจริงไหมเนี่ย โอ้โห แล้วจังหวะนี้ย่ำกระหม่อมไปก่อนครับจากโกเกสึบาทาเรเงาไม่ใช่นะหมัดทลายสุรานะระเบิดไปปื้มเขาให้สิบหกล้าน damage แล้วเมลสกัดลุกขึ้นมาตีมันแล้วจะไม่มีลูกไฟนะครับชุบเพื่อนไม่ติดนะตรงนี้ แล้วเข้าสู่ที่สองครับลูกไฟสิบสองลูกแล้วไปครับโซนิกค่ายกลสังหารนะ เป้งเข้าไป ไม่เข้าแล้วมาครับเสียงความหวังนะจังหวะนี้ทีมตรงข้ามไม่มีเกียโรแล้วนะครับแล้วก็ buff ขึ้นมาไล่โจมตีจากเจนครับต่อ target หนึ่งพันล้าน สอง target หนึ่งพันล้านวะคุณเอ้ย ไม่อยากนึกภาพแล้วไล่โจมตีต่อครับตัวนี้กลยุทธ์ติดนะ แล้วยังไงครับ King Engine buff ขึ้นมาหนึ่งนี้เพิ่มกระหน่ำให้กับเจนอนนะ มา ลูกเตะฟาดฟันบุบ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 เป้า สามร้อยเก้าสิบห้าล้านนี่คือกาโลติดหลบหลีกด้วยนะเมื่อสักครู่นี้นะโอ้โหข้ามเลยแล้วกันนะครับโอ้โห คือบอกเลยนะครับว่าเตะคนที่อันดับที่สองของเซิร์ฟเนี่ยมีคอเกียโร มีกาโร่นะครับมีคอเกียโรมีกาโร่แล้วก็มีโกเกสึ เตะทีเดียว สองพันหนึ่งร้อย ล้านโอ้โห คือผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมแบบอยากพาทุกคนไปดูทีมแบบทีมเต็มเออทีมทีม damage แรงจริงๆแล้วนะว่าเป็นยังไงนะโอ้ย คือผมบอกเลยขี้แตกขี้แตนนะเออมาลองคนนี้สักหน่อยละกันนะคนนี้มียุงนะถือว่าเป็นการพิสูจน์ทุกคนดูนะครับว่า เอ่อยุงใน meta ของ ยู อาร์ บวกเนี่ยมันยังเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วคนนี้ก็คือมีเจนอส ยู อาร์ บวกเหมือนกันนะเออแต่ว่า passive หนึ่งนะอุ้ยเซตพลังไฟเลยสวยๆเลยนะเนี่ยโจมตี damage หมู่อันนี้สวยมาก คือของโคตรดีนะครับอันนี้โจมตีแนวตั้งของดีแบบนี้ใส่เลยละกันนะครับมา คุณก๊อต แม่ทัพกิวเรานะ ขออนุญาตล็อกหัวกาโร่ไม่ล็อกล็อกซอมบี้แมนแหละไม่ต้องหรอกปล่อยไว้ ล็อกตอนไหนก็ตายตายหมดอยู่ดีนะไปครับ จังหวะนี้ค่ายกลสังหารนะครับป่าเข้าไปปรามหกล้านหนึ่งแสนนะครับตรงนี้ตีไม่เข้านะแล้วมาครับจังหวะนี้ King Engine เสียงความหวังติ๊กตอกติ๊กตอก มาครับลูกเตะฟาดฟันจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโป้งหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบล้านโอ้โห อันนี้คือมียุงนะคนดู คนนี้นี่คือมียุงช่วยแชร์ damage ดูครับลูกยุงนี่คือไปแล้วนะเนี่ยอันนี้คือตายเรียบร้อยแล้วนะไม่มีหลอดเหลือแล้วนะใช่ไหมเหลือเปล่าวะ หลอดหลอดลูกยุงลูกลูกลูกยุงลูกยิง ลูกยุง ลูกยุงคือไม่เหลือแล้วนะครับอันนี้คือน่าจะ bug ไหมเตะแรงเกินลูกยุง bug เลยใช่ไหมวะเฮ้ยยังเหลืออยู่เปล่า อ๋อนี่ไงยังเหลืออยู่นะมีคูณสองอยู่เออโอ้โหเมอคติอีกแล้ว ใช่ไหมวะ ลูกยุงเหรอใช่ลูกยุงหรือหรือหรือซอมบี้แมนวะใช่ไหมอ๋อลูกยุงโอเคลูกยุงยังอยู่เฮ้ย คนนี้นี่คือคนแรกเลยนะที่ลูกยุงโดนโดนเจนผมโดนเจนของพี่นภัสเตะแล้วไม่ตายนะคือคนอื่นนี่คือโดนทีเดียวนี่คือลูกยุงตายนะเออคนนี้ลูกยุงอยู่เฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเตะไปต่อแล้วป้าม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้าน หนึ่ง target เมื่อทุกนี้คือการไล่โจมตีนะ ปาเข้าไปต่อครับค่ายกลสังหารนะสามรอบติดๆจังหวะนี้ buff speed buff แล้ว buff อีกนะครับตรงนี้มาครับ King Engine buff ขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเท่าไหร่นะรอบนี้หนึ่ง target มีลูกยุงหนึ่งตัวรับให้นะ เตะไปปุ๊บปุ๊บโป้งสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านโอ้โหลูกยุงนี่คือแบบกรีดร้อง เออเรียบร้อยครับตายลงไปซอมบี้แมนแล้วการรถต่อยมาโอเคข้ามเลยละกันนะครับ บอกเลย คือมียุงเหมือนไม่มีนะครับเจนอตเตะโอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยอันนี้คือเป็น true damage ของเขาจริงๆนะครับที่ไม่ได้มาจาก buff ของคิงเนาะหรือว่าไล่โจมตีคิงก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านนะครับคือเยอะมาก เอาอีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันนะใครที่เปิดทีมเอาไว้บ้างอีกสักคนหนึ่งดูซิใน top เซิร์ฟ อ่าโอเคมีคนนี้นะครับเกียโรเวลไหนเกียโรเวลสองเฮ้ยเกียโรพาร์ทสองนะมีซอมมีกาโร่มีดาร์กชายนะคนนี้มีโล่ลด damage นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่นดูก่อนเผื่อมีคนมีเจนออ่านี่นี่นี่โอ้โหคนนี้เลยตอตติโอ้โหตะ พี่ตะจังหวะนี้มาพี่มาลีสวยมากมาเลย จังหวะนี้ครับทีมตรงข้ามนี่คือมีเจนอสมีเกียร์เหรอเจนอสมายืนหน้าทำไมวะ เขาเอาเจนอสมายืนหน้าทำทำไมเนี่ย โอเคครับมาเปิดไปก่อนครับที่ค่ายกลสังหารนะคนนี้นี่คือยืนแปลกๆแล้วเอาเกสื่อมายืนหลังแล้วเจนอสมายืนหน้านะ เรามาเสียงความหวังคิงเอนจิน buff ขึ้นมาหนึ่งทีมาพระเอกของเราจังหวะนี้เตะฟาดฟันโป้งหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบล้านโอ้โห อันนี้นี่คือแบบขนาดมีเอ่อมียุงนะมียุงกับโกเกสึนะ คือเหมือนไม่มีแล้วต่อยไปครับหมัด combo สายฟ้าแลบหนึ่งร้อยสามสิบล้านจากกาโร่นะแล้วตามไปต่อด้วยจู่โจมทางอากาศจากเกียโรเกียโร หกล้านโคตรแรง โอ้แรงมากเลยแรงยันเกียโรอะ ยำกระหม่อมไปหนึ่งทีครับติดลมหลีก damage ตรงนี้ก็ระเบิดแปะไปหนึ่ง damage โหหลบมันหลบ ปล่อยมาแล้วจากกาโร่ โอ้ยสิบสี่ล้านแหม่ไม่กระทบกระเทือนเลือดเลยนะครับเลือดยังอยู่ปะเนี่ยเลือดเลือดขาวยังสวยอยู่เลย ไหนดูซิโอเคเลือดขาวยังอยู่แล้วไม่เข้าเลือดขาวเลยสิบสี่ล้าน มา King Engine เสียงแห่งความหวัง ลูกเตะโป้งสามร้อยสิบสามล้านลูกเตะกระสอบทรายเออตั้งชื่อว่าลูกเตะกระสอบทรายได้เลยเนี่ยโคตรแรง ป่าเข้าไปครับนี่เก้าล้านเก้าแสนนะครับจังหวะนี้แล้วก็ King Engine buff อีกรอบนึงครับเพิ่มเลือดเข้าไป เป้งเลือดเจ็ดหลอดนะครับตรงนี้จากเจนอสนะเรามาครับลูกเตะสังหารสามร้อยเจ็ดล้านโคตรแรงหนึ่ง target ถ้าเกิดโดนครบก็ประมาณพันกว่าล้านนะครับตัวละสามร้อยเนาะโอเค โอเคครับข้ามเลยก็แล้วกันนะครับประมาณนี้โอ้โห คือ <coughs> คือบอกเลยนะครับว่า โคตรแรง ตัวมันแรงมากเลยนะครับ คือใครที่ไม่สุ่มเนี่ยน่าจะโดนกระทืบแบบยับๆเลยนะครับ แต่ว่านอกจากว่ากาโร่คุณจะเร็วกว่านะ ซึ่งมันจะสามารถต่อยเจนอสลงไปนอนได้แน่นอนนะถ้าเกิดว่าเร็วกว่าแรงกว่าเนาะ เออคือบอกเลยนะครับว่านี่ขนาดเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับ ที่ไม่ใช่มีการรีด damage ของเจนอสเลยนะครับ ยังเตะไป สองพัน กว่าล้าน โอ้โห คือบอกเลยนะครับว่าผมอยากพาทุกคนไปดูทีมที่แรงที่สุดของเจนอสแล้วจริงๆนะครับ แต่ว่าวันนี้นี่คือเวลาเราเอ่อ <coughs> มันนานเกินไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกให้ก็แล้วกันนะคิดว่าน่าจะลงพรุ่งนี้ไม่ก็วันมะรืนนะเป็นคลิปของเจนอสนะน่าจะเตะสักสี่พันล้านอาจจะมีให้เห็นนะก็ต้องรอดูก็แล้วกันนะ เออเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับการรีวิวเจนอสในวันแรกของ ไอ ดี พี่นภัสนะครับใครที่ชื่นชอบอะไรก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเห็น part สิบสามก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับบอกเลยว่าพี่นภัสจัดแน่ถ้าเกิดคนดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะเออโอเคนะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ให้แสนถูกอยู่ขอแนะนำที่ร้านขั้นเทพเลยนะเติมถูกเติมเร็วปลอดภัยไร้ซึ่ง refund ต้องที่ขั้นเทพเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย